สวัสดีครับวันนี้ก็ มาเฮ็ดรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเด้อ ที่ว่าผู้คนกับผู้ว่า ยกใส่สิบล้อบ่ได้ ก็สิลองให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ล่ะสิลองให้เบิ่งจะเข้า เอายางรถใส่ สมมุติว่าเป็นมันเด้อครับเด้อ นี่เอายกขึ้นเบิ่ง ยกขึ้น นะครับสิบล้อสบายสบายครับ ยกขึ้นสุดเลย เหลียเฟียครับพี่น้องครับ ใส่สิบล้อดำสบายครับแต่ว่าข้อเกษตรนี่ก็ ลองเบิ่งของพี่น้องเป็นข้อเกษตรก็ซูซีครับผม นี่เป็นกระบะดำ นะครับสบายสบายครับหกล้อ ร้อยสิบห้าอีแตนหกล้อครับสบาย เจอแล้วป่ะพี่น้องถอยพุ่นครับ นี่เป็นรถคีบนี่ก็ไปยกมันให้เพิ่นคือกันครับนั่น ถอยไปเก็บพอแล้ว ถอยไปเก็บวู้ ฮะ ลวกข้างหลังเด้อลวกข้างหลัง นี่เป็นกระบอกฟอร์ดครับกระบอกฟอร์ดที่ยกได้สูง เริ่มนักได้หลายพร้อมครับ รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง คนลงคนเพิ่นบ่เสียว่ายกใส่สิบล้อบ่ได้ <laughs> รีวิวอยู่ครับ นี่ก็เตรียมพร้อมส่งมื้ออื่นเช้าครับผมนี่ เสร็จเรียบร้อย สงวนการช่าง รถห้าสิบแรง แอล ห้าหนึ่งศูนย์ อันนี้โซเฟอร์ครับ <laughs> เอาละครับพี่น้องซับนี่พอก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อมัน เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตอนต่อไปให้เบิ่ง สวัสดีครับ